อายุยืน
โทรศัพท์ใหม่บ่นี่นะ
ได้สร้างบารมีเพราะว่ามันของเก่านำเด้
โทรศัพท์ใหม่เครื่องนั้นน่ะ
ของเก่าเราเคยเฮ็ดมาแต่ชาติก่อน แต่ว่าเราจำชาติ เกิดเราบ่ได้ซื่อๆแต่ละคนละคนเนี่ยจักมันจักชาติได้มันจำบ่ได้ ว่ารู้จักแต่เมื่อเกิดเท่านั้น แต่ชาตินี่มันจำบ่ได้เราบ่มีญาณ คันเรามีญาณคือ หลวงปู่หลวงตา ครูบาอาจารย์เพิ่นปฏิบัติ ดีปฏิบัติชอบเนี่ย เพิ่นได้ญาณเพิ่นสิยังรู้ได้ เพิ่นจังว่าชาตินั้นมันเกิดเป็นเสือชาตินั้นเกิดเป็นลิง <laughs> มีหมดเด้เพิ่นมีญาณเพิ่นได้ เกิดเป็นลิงเนี่ยก็อุปนิสัยก็แก้ยากเพิ่นว่า คันขึ้นขอนไม้ก็ยังยอมรถ มันติด มันนิสัยลิง ขึ้นไปขอนไม้ยอมแยะแยะว่ามันมาแล้วเด้อนี่ มันจำได้เด้ มันแก้ยากเด้ แก้ยากเพราะว่า นิสัยนี่แก้ยากยากเพิ่นว่า มันแก้ง่ายๆนะมันมาหลายชาติ เคยเป็นเสือจังซี่ก็ แก้ยากกัน สงสัยคุณโสจะเคยเป็นเสือเสียงดังก็ ของเก่า ติดตาม
หลวงปู่มันอยู่ใกล้โรงสีได้หลวงปู่
เคยเป็นเสือ
มันเว้าค่อยบ่ได้
มันเป็นเองมันน่ะนะอัตโนมัติว่านิสัย
อยู่นำโรงสีเนาะ
นี่มันแก้ยาก บ่ว่าผู้ใดคือกันเบิด มันมาแต่ชาติก่อนเพิ่นเขาเคยได้เฮ็ดได้ทำได้สร้างมาหลายภพหลายชาติเพราะว่าแต่เฮามันบ่ทันได้ เข้าไปพระนิพพานเด้ มันถึงพระนิพพานเพราะว่าคันไปอยู่ชั้นพรหมจังซี่ก็ มันเบิดเสวย เบิดแล้วก็ได้ลงมาเกิดเป็นมนุษย์คือเขา เกิดมาเป็นมนุษย์เกิดเป็นคนมาสร้างบารมีต่อ แต่ของเก่ามันก็ตามมาอยู่อานิสงส์ของเก่า ตามมาได้มาเกิดเป็นมนุษย์ได้มาสร้างบารมีต่อ แต่ว่ามันหลายชาติ แต่ว่าผู้ใด ตั้งจิตตั้งใจเฮ็ดเอาคุณงามความดีนี่มันสิเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น บารมี จนกว่าเราถึงพระนิพพานพุ่นล่ะ คันเฮาบ่ถึงพระนิพพานเนี่ยเฮาก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ เกิดมาพบใดชาติใดก็ให้ทานรักษาศีลปฏิบัติธรรมอย่างนี้ว่าทานะบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมีนี่ เฮาสิเฮ็ดจังซี่ล่ะ จนกว่าเฮาสิเข้าพระนิพพาน เพราะว่า คนเฮามันก็บ่ได้คือกันนะ เฮาเฮ็ด คุณงามความดีมันก็บ่คือกัน อุปนิสัยจังซี่มันก็บ่คือกัน มันแล้วแต่ อุปนิสัยของไผของมันแล้วแต่บารมีของไผของมันเคยได้เฮ็ดหน่อยเคยได้เฮ็ดหลายหั่นนะ แต่ว่า หลวงปู่แบนเพิ่นจังเทศน์อยู่ แต่ว่า มาคนเฮานี่มันก็บ่คือกันเพิ่นว่าเพิ่นเทศน์ มันมีทุกระดับ ทุกระดับ ระดับ ต้นระดับกลาง ระดับสุดท้าย ระดับสุดท้ายนี่คือสิเข้าพระนิพพาน ระดับสุดท้ายคือสิเข้าพระนิพพาน แต่ว่าหันเข้าพระนิพพานแล้วก็มันมีแต่สุขล้วนๆได้บัดเนี่ย บ่ได้มาเกิด บ่ได้มาแก่ บ่ได้มาเจ็บบ่ได้มาตายอีกแล้วนั่นเพราะว่าสุขล้วนๆนั่นล่ะ ถ้าเข้าพระนิพพานมันสุขล้วนๆเพราะว่ามันมีหลายระดับแต่ละคนละคนแต่เฮาคือกันล่ะนี่ ก็ยังดีแต่เฮามันบ่มีผู้ประมาทนะ มันบ่มีผู้ประมาท นั่งเดินตามรอย คำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่นะ ให้ทานจังซี่ก็ได้ให้อยู่คุมื้อ รักษาศีลนี่ก็เมื่อใด มีโอกาสมีเวลาเฮาก็เฮ็ดได้ ตั้งสัจจะเอาโลดก็ได้ เมื่อใดเฮามีโอกาสมีเวลาเฮาก็ตั้งสัจจะ สิปฏิบัติ ศีลห้าจังซี่ ตั้งใจปฏิบัติศีลแปดจังซี่ เฮาก็ตั้งสัจจะเฮาก็รักษาโลดบัดนี้รักษากาย รักษาวาจา รักษาใจเนี่ย เฮาบ่ได้ไปล่วงไปเกินใน5ข้อบ่ได้ไปล่วงไปเกินใน8ข้อนะเป็นแล้วบัดนี้ ว่า เป็นศีลบริสุทธิ์โลด บ่เศร้าบ่หมองบ่ด่างบ่พร่อยบ่ขาดบ่ทะลุนะ บริสุทธิ์ผุดผ่องโลด แต่ว่ามันบ่ได้ยากปานใดคันเฮาสนใจ ตั้งสัจจะโลดก็ได้ว่า ตั้งสัจจะ ปฏิบัติกายวาจาใจเฮาบ่ไปล่วงไปเกินใน5ข้อใน8ข้อ เป็นศีลขึ้นทันทีโลด บ่ได้หาแต่ขอนำหลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์เด้ เฮาตั้งใจสิเฮ็ด ตั้งสัจจะขึ้นก็ปฏิบัติโลดบัดนี้บ่ไปล่วงบ่เกิน ใน4ข้อ5ข้อ8ข้อนะเฮาก็รู้จักอยู่แล้วนะ รักษากายวาจาใจเฮาเป็นโลดเป็นศีลขึ้นมาโลด สิว่าจังนึงคันมาขอนำ หลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์ขอแล้ว เฮารักษากายวาจาใจเฮาบ่ได้ก็อันเก่า ศีลก็ บ่ บริสุทธิ์มันเศร้ามันหมองมันด่างมันพร่อยคือเก่านะขอไปก็ตาม ขอไปรักษาบ่ได้นะปฏิบัติบ่ได้ มันก็เศร้าก็หมองก็ขาดก็ด่าง คือกันนะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเจ้าของ แต่เฮาแต่ละคนขึ้นอยู่กับตัวไผตัวมัน คันเฮาเฮ็ดได้ทำได้ก็ มันก็เป็นโลดบัดนี้ ศีลน่ะ เป็นธรรมโลด คันเฮามีศีลล่ะมันก็มีธรรมพร้อมเด้บัดนี้ คันมีศีลแล้วก็มีธรรม สิอยู่นำกัน เฮารักษาศีลได้บัดนี้ศีลก็รักษาเฮาได้บัดนี้ ยายเฮารักษาศีลได้ศีลก็รักษาเฮาบัดนี้ไปอยู่ไสอยู่ แห่งหนตำบลใดก็บ่จนได้บัดนี้ มีแต่ความสุขศีลรักษาเฮาบัดนี้ ไปอยู่ไสก็บ่จน ศีลรักษาเฮาที่แรกเฮารักษาศีล คันเฮารักษาศีลได้บริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วก็เอาละศีลรักษาเฮาละบัดนี้ ไปอยู่ไสก็ตามครูบาอาจารย์ เพิ่นรักษาศีลได้บัดนี้ศีลรักษาเพิ่นนี่เพิ่นสิไปอยู่ไสก็ตามอยู่ภูเขาเล่ากาอยู่ถ้ำอยู่เหวอยู่ไสก็ตาม มีแต่ความสุขความเจริญ บ่ว่าอยู่ในเมืองบ่ว่าอยู่ในบ้านบ่ว่าอยู่ใน ภูในผานี่นะ ศีลรักษาเรามีแต่ความสุข บ่ได้มีความทุกข์ แต่ว่ายายพิจารณาเอาเด้อ เอาละพรบัดนี้ <laughs> ละพรบัดนี้